รู้หรือไม่ว่าใครลงเล่นมากที่สุดในพรีเมียร์ลีก 2021 ถึง 2022 ของลิเวอร์พูลฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนรับชมคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดข่าวสารของลิเวอร์พูล โอเคแล้วนะครับผมเรามาเริ่มกันเลยนะครับว่านักเตะคนที่ลงเล่นนะครับกับลิเวอร์พูลฤดูกาลที่ผ่านมา โดยนับจำนวนของนาทีทั้งหมดที่ลงเล่นนะครับ คนแรกเลยเล่นนานสุดเยอะสุดมากสุดอาริซงเบเกอร์ซัดไป 324 นาทีนะครับ 324 นาทีที่เขาลงเล่นไปในเกมทั้งหมดนะครับ คนที่ 2 นี่เลยนะครับเวอร์จิล ฟานไดซัดไป 3,060 นาที ก็ถือว่าฟานไดหายเจ็บกลับมา แล้วก็มายืนให้ลิเวอร์พูลนะครับมีส่วนช่วยให้ลิเวอร์พูลเนี่ยแนวรับดีขึ้นนะครับ แล้วก็สู้กับคู่แข่งได้แข็งแกร่งขึ้น คนที่ 3 อันดับ 3 คือเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ลงไปทั้งสิ้น 2,854 นาที โอ้เทรนต์นี่ก็ถือว่าลงไปเยอะมากๆนะครับ 3 คนนี้นะครับ ถ้าเกิดไม่มีใครมาสับเปลี่ยนก็กรอบเหมือนกันนะฮะนะ คนที่ 4 พอณเดชน์ของเรานั่นเอง ซาดิโอมาเน่ ลงสนามไปทั้งสิ้นในพรีเมียร์ลีกนะฮะ 2,825 นาที โอ้โห พอๆกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เลยนะฮะ ก็ลงไป 32 แมตช์นั่นแหละนะครับ ก็ จะเห็นแกบ่อยๆอยู่นะครับ 4 คนหลักๆ นี่เห็นบ่อยมากๆเลยนะครับนะที่เจอร์เกนคล็อปจะจัดมาเป็น 11 ผู้เล่นคนแรกนะครับนะอาริซง วานได อาโนนและซาดิโอมาเน่นี่คือตัวเลือก 4 คนแรกๆเลยนะครับที่แกลงมาครับ คนต่อมานะครับเป็นโจเอลมาติปลงสนามไปเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ 2,790 นาทีโจเอลมาติปเป็นอันดับ 5 ที่ลงสนาม ในเกมพรีเมียร์ลีกเยอะมากๆเลยนะครับ อันดับ 6 นะครับเป็นโมฮัมเหม็ดซาลาห์ลงสนามใช้นาทีไปที่ 2,763 นาทีอบังโมนี่ก็ลงสนามถ้าว่าตามจริงเนี่ยก็เป็น 11 ผู้เล่นตัวจริงนะครับก็ลงสนาม 2,700 นาทีค่อนข้างที่เยอะแล้วก็ถล่มตาข่ายให้เราเนี่ยตั้ง 23 ประตูเลยนะตั้ง 23 ประตูเลยถ้าเกิดแกลงเท่าๆอาริซงนี่จะเป็นยังไงนะครับนะแต่ว่าเป็นไปไม่ได้ครับเจอเกนคล็อป rotation นะฮะเพื่อไปเล่นถ้วยอื่นด้วยแล้วไปยิงถ้วยอื่นด้วยนะครับคนต่อมานะครับผมอันดับ 7 เป็นจอร์แดนแฮนเดอร์สัน ลงไปทั้งสิ้น 29 แมตช์สถิติอยู่ที่ 304 นาที กัปตันทีมของเราก็ช่วยเรามานะครับนะเยอะแยะเลยนะฮะในส่วนของตรงนี้นะครับ อันดับที่ 8 แอนดรู โรเบอร์สันนี่เลยแอนดรูโรเบอร์สันนะครับ 2,541 นาที ล็อบโบของเรานะครับผมเสือวิ่งซ้ายนะครับ วิ่งขึ้นวิ่งลงนะครับ ก็ลงไปเยอะนะครับ 2,541 นาทีดิเอโกโจต้าอันดับ 9 ลงไป 2,373 นาที ฟาบินโยลงไปนะครับ อันดับ 10 2,316 นาทีนี่นะครับ ฟาบินโยลงไปทั้งหมด 26 เกมตัวจริงนะครับ 3 ตัวสำรองนะฮะก็ 2,316 นาทีนะครับ ก็ฟาบินโยมีส่วนสำคัญกับเกมรับลิเวอร์พูลมาก ๆ เลยนะครับ ต่อมาคนที่ 11 ลงสนามค่อนข้างที่จะกลางๆแล้วก็คือ เตียโก้คาตาล่าลงไป 1,538 นาที ลงไปนะครับ เพราะมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่ด้วยนะครับนะในส่วนของเตียโก้แล้วก็เรียกสภาพของความฟิตนะครับ ต่อมานะครับผมเป็นนาบีเกียต้านะครับลงไปทั้งสิ้น 1,175 เกมนะครับนาบีเกียต้าก็ฟอร์มไม่ค่อยเข้าที่เข้าทางเท่าไหร่นะฟอร์มไม่คงที่คงทางนะก็ยังพอยิงประตูมาได้บ้างนะครับ อันดับที่ 13 นะครับเป็นโคนาเต้ลงไปทั้งสิ้น 11 แมตช์900 กว่านาทีนะ900 กว่านาที อันนี้ก็เพิ่งจะปรับตัวได้แล้วก็เจอร์เกนคล็อปเพิ่งจัดมาลงในส่วนของพรีเมียร์ลีกส่วนมากแกจะไปเล่นบอลถ้วยนะแกจะไปเล่นบอลถ้วยโดยเฉพาะยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ rotation กับมาติปนี่แหละนะฮะในส่วนของเจอร์เกนคล็อปใช้ในส่วนของโคนาเต้ rotation เอานะฮะ อันดับที่ 14 นะครับโอ้โหคนนี้หายไปเยอะเลยนะครับหายไปเยอะจริงๆก็คือโรเบโตเฟอร์มิโน โรเบโตเฟอร์มิโนลงสนามไปทั้งสิ้น 10 เกมเองนะครับแล้วก็ ลงไป 987 นาทีซัดมา 5 ประตูนะฮะก็แกมีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับนะใกล้จะ 30 แล้วบ๊อบบี้ของเรานะครับแต่ใจเนี่ยโอ้โหใจแกมันได้เหลือเกิน อันดับที่ 15 นะครับผมเป็นหลุยส์ดีอาร์สเพิ่งย้ายมากับลิเวอร์พูลเมื่อมกรานะครับลงไปทั้งสิ้น 964 นาที 11 เกมแกซัดไป 4 ประตูนะครับนะก็ถือว่าไม่ธรรมดานะครับอันดับที่ 16 นะครับนี่นะครับก็เป็นทิมิกาสนะครับลงไปทั้งสิ้น 9 เกม 874 นาทียังเป็นตัวจริงเพียง 9 เกมเท่านั้นนะครับ rotation กับล็อบโบนะครับเริ่มสอดแทรกเข้ามาแล้วนะครับอันดับที่ 17 เป็นในส่วนของเคอร์ติสโจนลงไป 10 เกมตัวจริงนะครับ856 นาทีเองนะครับแต่ว่ายังมีการลงได้เยอะกว่าเจมมิลเลอร์ในตัวจริงนะครับเจมมิลเลอร์อันดับที่ 18 นะครับเจมมิลเลอร์เนี่ยลงไปทั้งสิ้น 9 เกมตัวจริง 15 เกมตัวสำรองนะครับเป็นตัวสำรองอย่างชัดเจนเลยนะครับตัวสำรองอันดับต้นๆเลยนะครับเจมมิลเลอร์นะครับลงไป 851 นาทีเท่านั้นนะครับแต่ว่าเป็นนักเตะที่สารพัดประโยชน์มากๆนะครับแล้วก็จิตใจของแกนี่สุดยอดจริงๆนะฮะ อ่ะคนที่ 19 อย่างที่เราทราบกันดีนะครับอเล็กออกเล็กช่างเชื่อมนะครับนะ แชมเบรนนะฮะลงไปแค่ 9 แมตช์ตัวจริงตัวสำรอง 8 แมตช์ ลงไปนาที 787 นาทีค่าตัวของแกแสนแพงเลยนะครับ แต่ว่าแกสภาพความฟิตไม่ค่อยดีนะออกเลตเชมเบอร์เลนนะครับ มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับ ถึงแม้จะลงมาแล้วยิงประตูให้เรา 2 ประตูเนี่ย แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยคือแบบ แกก็รักลิเวอร์พูลนะ ผมก็เข้าใจอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าวัดกันตามตัวเลขแล้วกันนะฮะ ก็คือถือว่าลงน้อยกับค่าตัวนะ อย่างนี้พ่อณเดชน์นะครับ น้อยใจแน่นอนนะครับ ค่าตัวแกหลักหลายแสนกว่าณเดชน์อยู่นะครับนะ อันดับผู้เล่นนะครับที่มีค่าตัวสูงอยู่ครับออกเลตแชมเบอร์เลนนะครับ แต่ว่าลงได้น้อยนะครับ ลงสนามน้อย ที่ค่าตัวสูงเพราะแกเซ็นมาฟรีด้วยนะฮะนะ และนี่นะครับ คนที่ 21 นะครับ อันนี้แอบช็อกอยู่นะครับ เพราะว่าไม่สามารถที่จะแข่งแล้วชนะได้เลยนะครับ ในส่วนของการแย่งอันดับ 11 ผู้เล่นตัวจริงครับ เป็นที่น่าเสียดายมาก ๆ เลยคนนี้ครับ โจโกเมส ลงสนามตัวจริงได้แค่ 4 แมตช์ตัวสำรอง 4 แมตช์331 นาที มีอาการบาดเจ็บรบกวนนะครับ ฟอร์มไม่ค่อยดีหนัก ๆ เลยนะฮะ หวังว่าโจโกเมสจะเรียกความฟิตและฟอร์มการเล่นที่ดีกลับมาเบียดแย่งนะครับ รุ่นพี่สอดแทรกเข้าไปเล่นได้บ้างนะครับ บางเกมนะครับ หรือเป็นตัวสำรองแวะเวียนสับเปลี่ยนกันได้นะครับนะโจโกเมสเคยยืนหลังให้เรานานๆอยู่ก่อนฤดูกาลนู้นนะครับ ก็ยืนดีอยู่นะครับ ยืนดีอยู่แต่ว่าต้องสะสมประสบการณ์ไปอีกนะครับ ถ้าอยู่กับเวอร์จิลฟันไดเนี่ยจะได้ประสบการณ์ที่ดีมากๆเลยนะครับนะ ก็ ต่อมานะครับเป็นผู้รักษาประตูสำรองนะครับ เป็นเคเรเฮล ลงสนามไป 2 แมตช์ตัวจริงนะครับ 180 นาทีเท่านั้น และคนนี้นะครับ ก็ เรียกได้ว่าน่าเสียอกเสียใจหรือน่าเห็นใจแกมากๆนะครับ ทาคุมิ มินามิโนะอันดับที่ 23 เลยนาทีที่แกได้ลง เป็นอันดับที่ 23 ในพรีเมียร์ลีกเนี่ยนะครับ แกลงไปแค่ 1 แมตช์ตัวจริงนะครับ ทาคุมิ มินามิโนะตัวสำรอง 10 เกม ลงไป 179 นาที ซัดมา 3 ประตูนะครับ ตัวสำรอง 10 ลงไปแค่ 1 แมตช์ตัวจริง ตัวสำรอง 10 ยิงมา 3 นะ ถือว่าโหดอยู่นะ ทาคุมิ มินามิโนะเมื่อมีโอกาสแล้วแกก็ยิงนะครับ อยากให้อยู่ต่อจังเลยอะครับ คนที่ 24 นะครับ ดิวอกโอริกินะครับ มหาเทพของเรานะครับ ไม่ได้ลงตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกเลยนะครับ เป็นตัวสำรอง 7 แมตช์ ยิงไปได้ 3 ประตูนะครับ ลงไป 127 นาทีเพียงเท่านั้นนะครับ อันดับ 25 นะครับ ก็จะเป็นไทเลอร์ มอร์ตันนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของตัวจริง 1 แมตช์นะครับ ตัวสำรอง 1 แมตช์ลงไป 66 นาที และอันดับ ที่ 26 คือกอร์ดอนเนี่ยเป็นตัวสำรอง 1 แมตช์นะครับ แล้วก็ลงไปแค่ 8 นาทีเท่านั้นนะ มีคนสุดท้ายนะครับที่มีชื่อลงมานะครับก็คือเนโก้วิลเลียม ลงไปเป็นตัวสำรอง 1 แมตช์ลงไปแค่ 7 นาที และนี่คือนาทีของผู้เล่นนะครับ ที่ลงเล่นในเกมพรีเมียร์ลีกของลิเวอร์พูลมากสุดนะครับยันน้อยสุด ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบคลิป และกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ